เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ กระทรวงการคลังมีนโยบายพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย มีทั้งหมด ห้าสิบห้า เมืองรองค่ะ ดังนี้ อ่า มาดูเขาจะแบ่งเป็นภาคใช่ไหมคะ ภาคเหนือเนี่ยจะสีเหลือง เนี่ย บริเวณนี้ ต่อไปภาคอีสานเขาจะให้คือสีแดง สีเขียวเข้มเนี่ยคือภาคตะวันออก สีเขียวอ่อนนี่คือภาคกลาง และสีฟ้าคือภาคใต้นั่นเองค่ะ หนูจะนับจำนวนเมืองรอง ตามแผนที่ก็ได้ หนึ่งช่องเนี่ยจะคือ หนึ่งจังหวัดนะคะ หรือจะนับตามฝั่งนี้ฝั่งขวามือเนี่ยที่เขาให้มาเป็นชื่อจังหวัดก็ได้ อ่า ทีนี้แหล่งที่มาของข้อมูลนะคะก็คือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ข้อมูลวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนาะ ทีนี้เราจะมานับภาคเหนือว่ามีกี่เมืองรองพร้อมกันค่ะเด็กๆ ภาคเหนือสีเหลืองมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ภาคเหนือจะมีอยู่ สิบหก เมืองรองนั่นเองค่ะ หนูก็เขียน ต่อไปภาคกลาง ภาคกลางสีเขียวมีกี่เมืองรองคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเมืองรองค่ะ ต่อไปภาคใต้ สีฟ้า มีกี่เมืองรองคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ภาคใต้ เก้าเมืองรองนั่นเองค่ะ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน มีจังหวัดที่เราอาศัยอยู่ด้วยใช่ไหม คืออุบลราชธานี อ่ะ เราจะมานับกันว่าภาคอีสานมีกี่เมืองรอง เริ่มนับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด เมืองรองนั่นเองค่ะ ข้อนี้ง่ายมาก แค่นับเลขเฉยๆ เด็กๆทำได้กันทุกคน ต่อไปภาคตะวันออก มีกี่เมืองรองคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าเมืองรองนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วสำหรับหน้านี้ ถ้าหนูกลัวหนูนับผิด หนูลองเอาจำนวนเมืองรองทั้งหมดก็คือ สิบหก เจ็ด เก้า สิบแปด ห้า มาบวกกันดูว่าจะได้ ห้าสิบห้า ไหม อย่าลืมไปบวกกันนะคะเด็กๆ เด็กๆน่าจะนับถูกกันทุกคน